ทองที่สุภาพสตรีซื้อมาเพื่อประดับ จำเป็นต้องออกซะกาตหรือไม่ครับผม
ครับ ทองที่นี้หมายถึงทอง ที่ เปอร์เซ็นต์ที่เรียกว่าทองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับทองขาว แล้วทองที่นี้เนี่ย ที่ ศาสนา ผ่อนผันให้คือเพศหญิง ผู้ชายไม่อนุญาตให้ ทองที่ คนหนึ่ง ซื้อมาเพื่อเก็งกำไร อันนี้จำเป็นต้องจ่ายซะกาตเช่นทองแท่ง หรือทองรูปพรรณก็เหมือนกัน ซื้อมาเพื่อเก็งกำไรมาสะสมเอาไว้ อันนี้ก็จำเป็นต้องจ่ายซะกาต หรือซื้อไปขายมา อันนี้ซื้อมาทำการค้าขายก็จำเป็นต้องทำการจ่ายซะกาต แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทองที่ผู้หญิง ซื้อมาประดับหรือสามีซื้อให้ภรรยา เช่นทองรูปพรรณ แล้วก็ตามอุรุฟทั่วไปเนี่ยประเพณีทั่วไปเขาประดับประดากันแบบนี้แหละ ทองซึ่งซื้อมาโดยการประดับเนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่ายซะกาต เพราะท่านนบีกล่าวว่า ไลซะฟินฮอลีซะกาตุนเอากามากร ไม่จำเป็นต้องจ่ายซะกาตในเครื่องประดับ ที่เป็นทองของเพศหญิง แต่มีบางอุลามะกล่าวว่าถ้าแม้นเขาจะจ่ายซะกาตฟะฮวันอะฮวัดก็ถือว่าเป็นการดีครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะพี่น้องก็เป็น คำตอบที่เราได้ประโยชน์กันมากมายเหลือเกินนะครับ ต่อมาครับท่านอาจารย์ คำถามที่พี่น้องถามมาเนี่ย เยอะเหลือเกินนะครับ คำถามต่อมามีอยู่ว่า สิ่งของที่นำมาวะกัฟให้กับมัสยิด เมื่อมันเสียหายหรือว่าพังไปและใช้ประโยชน์ไม่ได้ เราสามารถนำมันไปขายและนำมาเงินมาใช้จ่ายในมัสยิดได้หรือไม่ครับผม
ครับ ของวะกอฟเนี่ยนะครับ ต้องอยู่กับที่ แล้วก็เป็นกลายเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์แล้ว ที่จริงวะกัฟนะมีหลายอย่าง ส่วนการวะกัฟที่เราปัจจุบันก็คือ เช่นมัสยิด นูรุลลอฮ์เนี่ย มีโครงการทำที่อับละหมาด เราก็มีส่วนร่วมในการซื้อหินซื้อ ปูนซื้อทรายต่างๆนี้ หรือว่ามอบเงินให้กับอิหมัมหรือเจ้าหน้าที่ของมัสยิด บอกว่าเงินนี้ไปซื้อของทำการวะกัฟ แต่ไม่ได้หมายความวะกัฟเงินนะครับเพราะเงินวะกัฟไม่ซ้อ เพราะเรื่องเงินน่ะมัน มีสลายมันมีเปลี่ยน งั้น ของวะกัฟเนี่ยขณะที่ท่านไซนาอุมัรผมจำได้อย่างนั้นว่าทำการบริจาค ทำการวะกอฟนบีก็กล่าวว่าห้ามโยกย้ายลายุบะห้ามขายห้ามซื้อวะลายูฮับห้ามให้ แล้วก็วะลัมยุงก้อนห้ามโยกย้ายต่างๆเหล่านี้เพราะงั้นของวะกัฟเนี่ยในมัซฮับชาฟีอีเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่อนุญาต ให้โยกย้ายหรือทำการขาย มีบางอุลามะ ของมัซฮับชาฟีอีว่ายกเว้น ใน ของวะกัฟซึ่งมันผุพังจน ไม่สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ได้แล้ว เช่น เสื่อมัสยิด มันไม่สามารถทำได้แล้ว อย่างนี้อนุญาตให้ เอาไปขาย แล้วก็เอาเงินมา ใช้จ่ายในมัสยิดมาซื้อของวะกัฟ แต่ว่า เรื่องเนี้ย มันขึ้นอยู่กับ อิหมัม และคณะกรรมการมัสยิดเพราะเป็นผู้ดูแลของวะกัฟ สัปบุรุษเนี่ยเขาโอนหน้าที่ ให้บรรดาอิหมัมและคณะกรรมการ จึงอยากจะบอกว่าในทัศนะของอิหมัมอะห์มัด คือฮัมบาลีเนี่ย ถ้าแม้นว่าของวะกอฟเนี่ย มันไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้แล้ว พยายามทุกอย่างแล้วหมดความสามารถอย่างนี้อนุญาตให้ เปลี่ยนแล้วก็นำสิ่งที่ดีกว่ามาทดแทน ยก หลักฐานที่ขณะที่ไซนาอุมัรได้เคยย้ายมัสยิดใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ให้พื้นที่นั้นกลายเป็นที่ของคนขายอินทผลัมเพราะงั้นเรื่องนี้ก็ ขึ้นอยู่กับผู้ดูแลนะครับ แล้วก็พยายาม ขั้นแรกให้คิดอย่างนี้ก่อนว่า ไม่อนุญาตแต่ว่าเวลาถึงความจำเป็นจริงๆเนี่ยที่มันเกิดประโยชน์กว่าก็สามารถที่จะปรึกษาหารือกัน แล้วก็ทำในสิ่งที่มันสามารถทำได้ครับผม